สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นางบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะ นางก็เลยอยู่บ้านเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินจ้าทุกคน อันนี้เป็นสูตรน้ำซุปฟ้าไทยเนาะจ้าเนาะ สูตรเข้มข้นจ้า นางเตรียมไข่ต้มยางมะตูมไว้เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวนางสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวใส่เนาะจ้าเนาะ อันนี้นางก็สิใส่ประมาณช้อนโต๊ะกว่าๆ เนาะจ้าเนาะ นางบ่เฮ็ดหลาย นางเฮ็ดกินผู้เดียว กินคนเดียว <laughs> อ้ายบ่กินนำนะจ้า นางก็เลยจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กจ้า ที่ใส่มื้อนี้สิน่องไก่จ้าทุกคน มีหยังกินเนาะจ้าเนาะ คิดฮอดบ้านเฮาก็ต้องเฮ็ดกินเองจ้าทุกคน อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ต้องเฮ็ดกินเอง <laughs> ยังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกันนะจ้า ของมาถึงแล้วค่ะ มืดแล้วค่ะทุกคน มืดมาก 6 โมงเย็น ซื้อของกันค่ะ ซื้อของเข้าบ้าน มืดแล้วนะคะทุกคน มืด มืด มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นางจ้าทุกคน นางบ่ใส่ไข่เนาะจ้าเนาะ นี่ละจ้าทุกคน เห็ดเผิ้งนางเก็บมาได้ส่ำนี้ละจ้า ได้หม้อน้อยหนึ่ง อันนี้นางต้ม อันนี้น้ำที่สองแล้วจ้า นางต้มสองน้ำแล้วจ้าเนาะ น้ำหนึ่งนางก็ต้มประมาณ 10 กว่านาทีจ้า 15 นาทีได้อยู่ประมาณเนาะจ้าเนาะ นี่นางก็จะต้มเนาะจ้าเนาะ ก่อนเอาไปเฮ็ดกับข้าวจ้า ก่อนเอาไปแกงจ้าทุกคน ไปค่ะทุกคน ไปรับของค่ะ ของมาส่ง นี่นะคะทุกคน ของมาส่งแล้วค่ะ สั่งของเนาะ มาสามอย่าง ไก่ย่างค่ะทุกคน เกรียมนิดหน่อย ไม่เกรียมนะ แต่กรอบกรอบค่ะทุกคน น่าอร่อยมากเลย กินข้าวนำนางด้วยจ้า นางไปสอบมาจ้ะ มื้อนี้นางไปสอบไปโรงเรียนมาเนาะจ้ะเนาะ เลิกเรียนมาแล้ว แล้วทีนี้อ้ายเลยบอกว่า นางเลยเกินกินข้าวอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แม่ย่ามาบ้านจ้ะ บัดนี้อ้ายบอกว่า นางเลยบอกว่านางง่วงนอนละ นางไปนอนก่อนเด้อ นางว่าจั่งซี้นะ นางเลยบอกแม่ย่าว่านางขึ้นห้องนอนก่อนเถอะ นางง่วง นางเมื่อยแล้วนะจ๊ะเนาะ อ้ายเลยบอกว่า ไป ไปนอนว่าซั่น มีแนวให้วางอยู่บนที่นอนว่าซั่นว่า บอกว่ามีแนวให้อยู่บนที่นอน นางเลยว่าแม่นหยัง ไปเบิ่งโลดว่าซั่นว่า ไปเบิ่งเอาว่าซั่นว่า นี่จ้า อ้ายบอกว่าอ้ายมีแนวให้ นางบ่รู้ว่าคืออิหยังเลยจ้ะทุกคน นางบ่รู้ว่าคืออิหยัง สิว่าน้ำหอมก็บ่แม่นนะ นะ นางบ่รู้ว่ามันคืออิหยัง มันเบาๆ นะจ๊ะเนาะ บ่แม่นน้ำหอมดอก แกะเบิ่งจ้ะทุกคน ครีม สกิน Test your skin ทรีช บ่แม่น อ่านผิด ทรีช ของฝรั่งเศสจ้ะทุกคน ของฝรั่งเศส เบิ่งเขาเฮ็ดดีๆ เฮ็ดน่าฮักน่าฮัก ลดโลกร้อนนะจ๊ะเนาะ ใส่ฮังไก่ไว้ข้างใน <laughs> นี่ ของปารีสจ้ะทุกคน ของปารีสได้สามโตพุ้นนะ ยี่ห้ออิหยังล่ะฮึจ้ะนี่ นางอ่านบ่ออกจ้ะทุกคน ภาษาฝรั่งเศส แม่นบ่ <laughs> ก็จะแม่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ Rosy Cream White Magnolia เป็นครีมจ้ะทุกคน เป็นครีม เบิ่ง นางเปิดให้เบิ่งข้างใน หลอดน้อยๆ นี่จ้ะ เป็นครีมจ้ะ มาจากฝรั่งเศส คือใจดีซื้อครีมให้เมียทั้งเทื่อ นะวะ ผมมีแนวให้คุณว่าซั่น อยู่บนที่นอนเด้อว่าซั่นวะ นางก็เลยฟ้าวขึ้นมาอย่างคัก นึกว่าแม่นน้ำหอม <laughs> ได้ครีมจ้ะทุกคน ได้ครีม ก็สิว่าเมียผู้ฮ้ายช่วงนี้ทำงานหนัก เรียนหนัก <laughs> ซี้นะ ได้หาซื้อครีมมาให้เมีย นั่นล่ะจ้าทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคน ไป โอ้ เปิดตู้เย็นหน่อยจ้า ตำตีนนาง บอกว่า ตู้เย็นนางน้อยหลาย ครัวฮกๆ เลยจ้าเด้อคุณ นางหัวก็เฮ็ดกับข้าวแล้วจ้าทุกคน อันนั้นเป็นมุมกาแฟกับขนมปัง <laughs> จ้าเนาะ นางเพิ่งเฮ็ดข้าวเที่ยงแล้วจ้ะ นางเฮ็ดซุป บัดนี้ แม่ย่ามาบ้านเนาะ นางก็เอาใจแม่ย่าจ้ะทุกคน เนอะ มาเด้อจ้ะ มาเอาใจแม่ย่า เอา อันนี้เป็นนางเฮ็ดสครับนะจ้ะเนาะ นางใส่น้ำตาลทรายขาว ที่จริงนางต้องปั่นก่อนนะจ้ะเนาะ ต้องปั่นน้ำตาลทรายขาวก่อนเลยจ้ะ นี่ อันนี้นางเป็น อันนี้จ้ะทุกคน เป็นน้ำมันบักพร้าว นี่มันจับกันเป็นก้อนเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นสกัดเย็นนะจ้ะ แต่ว่ามันจับกันเป็นก้อน บัดนี้นางก็เลย นี่แม่จ้าทุกคนดู น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะทุกคน เสียงดังจักหน่อยได้จ้ะ เครื่องล้างจานเฮ็ดงาน อันนี้นางขูด <laughs> อันนี้นางขูด อันนี้เป็นน้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นนะจ้ะเนาะ แล้วก็อันนี้นางก็จะใส่ตัวนี้ลงไป มันเป็นสครับกลิ่น มันจะหอมจ้ะทุกคน ตัวนี้หอม น้ำมันบักพร้าวก็หอมคือกันเนาะ อันนี้นางก็จะใส่อันนี้ บีบอันนี้ลงไปพร้อม มันมีเม็ดสครับน้อยๆ ข้างในนี่พร้อม นางจะเฮ็ดสครับจ้ะทุกคน ที่จริงน้ำตาลทรายขาวอะ นางต้องปั่นเลยจ้ะ เนาะ นางก็จะผสมกันแค่นี่แหละจ้ะ สามอย่าง หอม ติดเท้า ผิวก็นุ่มเนาะจ้ะเนาะ นี่ เอาใจแม่ย่า นี่แหละจ้ะ เพิ่นมายามใดนางเฮ็ดให้เพิ่น ตะกี้ก็ตัดแต่เล็บซื่อๆ ดูเลย เมื่อกี้ไปช้อปปิ้งนำกัน ไปซื้อของ ไปซื้อของนำแม่ย่า แม่ย่าเพิ่นซื้อเสื้อผ้าเพิ่น นี่เนาะจ้าทุกคน นางก็จะผสมให้เข้ากันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวนางใส่ตัวนี้อีกนิดนึง มันมีเม็ดสครับน้อยๆ แล้วก็กลิ่นหอมของส้ม เขาเอิ้นอีหยังเนาะนี่ มันมีวิตามินนำจ้า มันมีนมพร้อม มีนมแล้วก็มีอันน้ำมันออยเนาะ เป็นออย นี่จ้ะ นางก็จะผสมสครับ แล้วตัวนี้ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่านางใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป นี่แหละจ้ะ ตอนนางก็จะบ่ถ่ายวิดีโอเด้อจ้ะ ตอนนางนวดให้เพิ่นเนาะ นางก็บ่ถ่ายวิดีโอ ตอนนี้นางมาเฮ็ดสครับซื่อ วิธีเอาใจแม่ย่าจ้ะทุกคน เอาใจแม่ย่ามักคัก นางเฮ็ด นางทาเล็บตีน นางตัดตีน ตัดเล็บตีนให้เราแต่ครั้งที่แล้ว สีก็ยังอยู่คือเก่าอยู่จ้ะทุกคน ยังบ่ไปร้านอยู่ มาบอกนางอยู่ว่า อันสีเล็บฉันก็ยังคือเก่าอยู่ ว่าซั่นว่า ตั้งแต่เธอเฮ็ดให้พุ้นล่ะ ว่าซั่น มักหลาย มักสครับนะ เพิ่นมักสครับพร้อม มักสครับเท้าเนาะจ้ะเนาะ นางก็เฮ็ดให้แต่เท้า มือเพิ่น นางบ่รู้ว่าครั้งนี้เพิ่นจะเฮ็ดมือนำบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเพิ่นจะเฮ็ดมือบ่เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะทุกคน มื้อนี้นางก็เฮ็ดสครับ นี่จ้ะ เนื้อนุ่มๆ ข้นๆ นางใส่น้ำมันมะพร้าวหลายโพดเด้นี่เนาะ <laughs> บ่เป็นหยังจ้ะ หอมหอมจ้ะทุกคน หอม หอมเหมือน ป๊าด หอมเหมือนอันนั้นเลยอะ หอมหอมจ้ะทุกคน นี่จ้า เป็นสครับตัวหนึ่งที่เฮ็ดง่ายมากๆ แล้วก็หอมเนาะ ถนอมเท้า แล้วก็ตอนล้างเท้าให้เพิ่นนี่ นางก็สิเฮ็ดอัน ก็ใส่บักนาวลงไปจ้ะทุกคน เพื่อจะดับกลิ่นเท้าเนาะ ใส่บักนาวลงไปในน้ำอุ่นเนาะจ้ะเนาะ นะจ้ะทุกคน วิธีเอาใจแม่ย่าจั่งซี้ล่ะ ต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดก็ไปเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ เอาใจแม่ย่า <laughs> บ่แม่ย่าไทยหรือว่าแม่ย่าฝรั่งก็ได้เด้อจ้าทุกคน นั่นล่ะเนาะ เคล็ดลับง่ายๆ เด้อจ้า ผู้ใดบ่ทันได้ บ่ถืกกันกับแม่ย่านี่ เฮ็ดให้เพิ่นเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดให้เพิ่น เฮ็ดให้เพิ่น หรือว่าพ่อแม่เฮาก็คือกันเนาะ เฮ็ดให้เพิ่น แต่นางก็อยู่ไกลแท้เด้อ ไกลจากครอบครัวเนาะจ้าเนาะ อยู่ทางนี้ก็มีแม่ย่าฝรั่งก็เพิ่นมักสครับเพิ่นนะ กลับบ้านไปนางก็สิเฮ็ดแม่นางอยู่ นั่นล่ะจ้าทุกคน วิธีเอาใจแม่ย่าฝรั่งต่างชาติเนาะ รับรองติดใจ ฮักลูกใภ้พร้อม ไปแล้วจ้า ค่ะทุกคน นี่ ถ่ายไป ไอ้นี่ไปนะคะทุกคน อันนี้อกไก่นะคะทุกคน อกไก่ ไก่อบกับมันฝรั่ง นางใส่ไอ้นี่ด้วยนะ ใส่อกไก่ไปด้วย ไม่ยาก ไม่รู้พอหรือเปล่า อันนี้ของสามี นี่ของแม่ย่านะคะ แม่ย่าอีกชิ้นหนึ่ง อุ๊ย เยอะแล้วนะคะนี่ แกกินไม่หมดหรอก ของนาง อันนี้ของสา ให้สาอีกชิ้น นี่นะคะทุกคน นี่แหละเมนูง่ายๆ บ้านหนู ไม่ยาก กินหมดหรือเปล่าไม่รู้ คนเล็กๆ ทุกคน แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสนะคะ ราดด้วยน้ำซอส แม่ย่าแกไม่ชอบน้ำซอสเยอะ แค่นี้พอนะจ๊ะ ชอบน้ำซอสมันก็จะราดตรงนี้ โอเค done ค่ะ เสิร์ฟได้เลย